สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะเล่าให้ฟังตอนนี้เราจะมีไลฟ์สดในเฟซอ่าในในใน YouTube ได้แล้วนะนะคะกำลังนะเร็วๆนี้นะคะ coming soon ก็ขอให้คุณเนี่ยกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนไว้แล้วกันเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยคุณจะได้เข้ามาดูดวงฟรีได้กันนะคะนะจะได้แอบแอบเจ้านายมาดูดวงฟรีกันหรือช่วงนี้ใครว่างๆอยู่นะคะโควิดเนาะก็มาดูดวงฟรีกันได้นะคะ ให้ถามกันฟรีๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้นะคะ แล้วก็ช่วยเข้าไปกดติดตามใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันเลย ลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ที่นั่นก็มีไลฟ์สดดูดวงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีลงวิดีโอไว้ให้ทุกวันนะคะเดี๋ยวดวงความรักรอนิดนึงนะกำลังจะคลอดแล้วนะคะ ก็จะทำเป็น ดวงความรักให้ดูกันเยอะๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยสนใจเรื่องความรักเนาะนะคะ แต่เราดูให้น้อยมากๆนะคะ ต่อไปก็จะพัฒนาให้มากขึ้นนะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะคะ ยินดีรับฟังทุกคนเลยนะคะ อ่ะ วันนี้เราเริ่มต้นดูให้กับคนวันอาทิตย์ก่อนนะ ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ มี energy ที่ ดีๆนะคะ แล้วก็แม่นยำนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจับสามใบค่ะ เมื่อวานคุณก็ได้ไพ่ใบนี้เป็นใบแรกนะ เดินทางนะคะ ยังเดินทางไม่ถึงใช่ไหม แล้วก็ Empress นะคะ The Empress นะ แล้วก็ เจ็ดไม้เท้านะคะ เมื่อวานคุณก็ได้เจ็ดไม้เท้าเนาะ อ่ะ คนวันอาทิตย์เขาบอกว่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะ หรืออาจจะบางคนไม่ได้เดินทางก็อาจจะเป็นวันที่หนักๆ หรือว่าเหนื่อยๆนิดนึงอะค่ะ ต้องไฟต้องฝ่าต้องฟันต้องบุกต้องลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระวังเรื่องของการขับรถเร็วด้วยนะนะคะ เขาบอกว่า The Empress เนี่ยก็คือ อ่าหมายใจได้เลยว่าคุณแบบว่าเฮงแน่นอนในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนี้นะคะ ก็คือว่าสบายแหละนะ ถือคทาไว้ในมืออย่างนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ เรื่องของการเกษตรนะคะ เรื่องของอาหารเสริมอะไรพวกนี้ดีนะคะนะ แล้วก็แม่และเด็กดีนะคะ สตรีมีครรภ์หรือว่าอ่าเกี่ยวกับอ่าแม่ลูกอ่อนหรือว่าคุณแม่ ให้นมอะไรอย่างเงี้ยพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะให้ให้คุณกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ็ดไม้เท้าบอกว่าคุณมี challenge แหละในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้อายุวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะนะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถ อ่าจัดการกับมันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะคุณเก่งอยู่แล้วนะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงอะค่ะ ดูทรงในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะ เอ๊ะ ยี่สิบสามไหม ยี่สิบสาม แหละนะ ยี่สิบสาม เนี้ย คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอไพ่ทักพิเศษคนวันอาทิตย์หนึ่งใบอ่าจะได้เงินด้วยนะคะนะ หรือว่าไพ่ทักเตือนว่าคุณต้องคอย control หรือ balance นะคะ manage ให้ดีนะคะควบคุมให้ดีๆนะคะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะพลิกคว่ำนะคะเพราะฉะนั้นต้องใจจดใจจ่อกับสิ่งที่คุณทำในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ให้มากๆอันนี้คือการทักเตือนพิเศษนะคะโอเคไปต่อต่อไปที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะวันที่ยี่สิบสามนะ ได้ไพ่ King Sword นะคะ ได้ไพ่ Chariot นะคะ ได้ไพ่ The Fool นะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์วันวันที่อ่ายี่สิบสามนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของอ่าสภาวะอารมณ์นะของคุณนะนะคะค่อนข้างที่จะแบบตึงเครียดหรือดุดันนิดนึงนะคะพูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อยนะคะพูดจาอะไรอย่าทำให้คนเนี่ยฟังเขารู้สึกไม่ดีนะคะเพราะคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโมหะจริตเยอะนะคะคิงคิงดาบเนี่ยนะให้ระวังเรื่องของคำพูดหรือการพูดจาอะไรที่มันทำให้บริวารรู้สึกไม่สบายใจนะคะนะแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองอะพร้อมฟาดพร้อมฟันไปทั่วไม่ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ Chariot เขามีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะอาจจะวันเป็นวันที่คุณแบบว่าจับบังเหียนลุยๆนะคะทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะแล้วก็มี The Fool ด้วยนะคะ The Fool เนี่ยการเดินทางแน่นอนเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์หนึ่งใบ อ่า เขาบอกว่า แต่จะดีค่ะนะคะก็จะมีเรื่องของการดูแลบริวารเกิดขึ้นนะคะดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะอาจจะได้รับเงินจากบริวารหรือว่าคุณอาจจะไปแบ่งปันให้บริวารหรือว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญให้ทานก็ได้นะคะคนวันจันทร์นะ โอเคค่ะไปต่อต่อไปที่คนวันอังคารบ้าง คนวันอังคารคะขอสามใบนะคะ ใบแรกนะคะเป็น หนึ่งถ้วย ใบที่สองเป็นเด็กถือดาบนะคะ ใบที่สามเป็น Lover นะคะ สำหรับคนวันอังคารนะคะเขาบอกว่าอ่าตอนนี้คุณมีความรักอยู่แหละหรือว่าที่ผ่านมานะคะได้พบรักพบโชคนะคะในช่วงนี้นะนะคะแต่วันที่ยี่สิบสามเนี่ยคุณจะมีอารมณ์แบบเด็กๆนะคะหรือได้พบเจอบริวารที่ อ่าดื้อๆรั้นๆนิดนึงนะคะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกันนะคะอาจจะมี activity ร่วมกันใดๆก็แล้วแต่นะคะนะแล้วเขาบอกว่าอ่าเรื่องของอ่า The Lover เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องอ่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าได้พบกับความรักความสัมพันธ์พบเจอกับเนื้อคู่ก็ได้นะคะแต่ว่าให้ระวังนิดนึงคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังทะเลาะกันนิดนึงนะคะนะอย่าใจร้อนนะคะอย่าดื้อแพ่งอย่ารั้นรั้นนะคะอย่าแบบหาเรื่องนะประมาณนี้นะคะ อ่ะขอไพ่ทักพิเศษคนวันอังคารนิดนึงค่ะ อ่ะ มีเรื่องชู้สาวให้ระวังเรื่องชู้สาวนะ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวเข้ามานะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความที่อ่าเรียกว่าทางกิเลสนะนะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความ dark dark ใดๆความการเงินไอการผิดกฎหมายการพนันอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังหมดเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าเป็นไพ่ใบทักเตือนเนาะนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะวันอ่าวันอันนี้เป็น ได้เป็นเด็กถือเหรียญนะคะใบแรก ใบที่สองได้เป็นเนื้อคู่ไพ่ไพ่สองถ้วยนะคะ อ่าใบที่สามก็ยังเป็นเรื่องของ Devil อีกนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะนะคะจะได้โชคได้ลาภนะคะจากบริวารหรือคนอายุน้อยกว่านะคะหรือตัวคุณเองนั่นแหละนะตอนนี้มีเงินเก็บเงินก้อนใดๆนะคะนะหรือแบบว่าคุณตอนนี้คุณรักษาเงินยิ่งชีพเลยหวงแหนมากๆนะคะเสื้อผ้าเก่าคุณก็ไม่ซื้อนะคะรองเท้าขาดคุณก็ไม่ซื้อหมวกพังแล้วก็ยังใส่อยู่นะคะประมาณนี้นะ <laughs> อธิบายให้เห็นภาพเฉยๆนะแล้วก็เขาบอกว่าในวันที่ยี่สิบสองอายุยี่สิบสามเนี้ยนะ คุณจะได้พบเจอกับอ่ามิตรภาพที่ดีนะคะกัลยาณมิตรนะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้นะคะถ้าเป็นแฟนเนี่ยคือคบได้ยาวนะคนนี้นะคะหรือว่าเขามีความจริงใจมาให้นะคะนะเป็นเนื้อคู่กันถามว่าได้ไม่ได้นะคะนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรก็คือคุณจะต้องมีอาการเจ็บป่วยใดๆนะคะที่อยากจะไปหาหมอนะคะแล้วคุณจะได้เจอหมอดียาดีนะคะนะแก้ไขเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้คุณนะคะได้ทันท่วงทีนะคะนะแต่ถ้าสมมติว่าผู้หญิงนะปวดท้องหรืออะไรเงี้ยประจำเดือนมาไม่ปกติแนะนำให้ไปหาหมอนะคะเพราะว่ามันมี evil มันมีอ่ามันมี Devil เข้ามาอย่างเงี้ยมันเป็น มันจะเป็นโรคนะคุณนะมันจะเป็น ต้องระวังนะคะระวังเรื่องพวกซีสต์พวกก้อนเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าปวดท้องมองไม่เห็นอย่างเงี้ยต้องรีบปรึกษาแพทย์นะคะนะอย่ามัวแต่หวงสตังอยู่นะคะแล้วก็อ่ามี Devil นะคะอย่างอย่างที่บอกกับ Devil นะคะให้ระวังมันมากับเรื่องถ้วยอย่างนี้ด้วยให้ระวังเรื่องของชู้สาวนะคะนะความรักความสัมพันธ์นะคะหรือว่ารักแท้ในคือหลอกลวงก็ได้นะคะนะหรืออีกในหนึ่งก็ให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะใดๆนะ อ่าขอไพ่ทับพิเศษคนวันพุธหนึ่งใบ นี่ไงนะคะจะมีความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะไม่สบายใจนะคะเกิดขึ้นนะนะคะอย่าเอาตัวเองเข้าไปพันธนาการกับ Devil นะ Devil บอกแล้วนะคะเป็นสิ่งไม่ดีนะเป็นสิ่งที่แบบว่าไงบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้คุณค่ะจะไม่จะบอกว่าไม่ดีอย่างเดียวก็ไม่ได้บางทีมันเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะมันต้องเจออ่ะนะคะ Devil เนี่ยได้หมดนะทั้งพูดเลยเรื่องผิดศีลธรรมทุกชนิดนะคะผิดศีลธรรมทุกชนิดนะคะหรือถ้าไม่ผิดศีลธรรมก็เรื่องชู้สาวนะคะไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็คือ อะไรได้อีกอะโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะนะอันนี้ก็เป็นห่วงคุณแหละถ้าใครป่วยอยู่ให้ไปเช็คนิดนึงนะไปหาหมอนิดนึงนะคะ ท่านใดมีประกันสังคมก็ใช้เถอะนะนะคะ อืมเป็นห่วงคุณแหละนะนะคะ โอเคไปต่อต่อไปนะคะ ที่คนวันพฤหัสนะ คนวันพฤหัสขอสามใบนะคะ มีเรื่องของอ่าตัวอัศวินไม้เท้านะคะ มีเรื่องของห้าไม้เท้านะคะ มีเรื่องของสามไม้เท้างานล้วนๆเลยค่ะนะ คนวันพฤหัสนะคะ งานล้วนๆเลยนะคะ เขาบอกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม นี้คนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับงานแน่ๆนะคะ หรือการเดินทางนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะ อาจจะอ่ะพูดเรื่องถึงเรื่องของการเดินทางก่อนนะ เพราะว่าไพ่มันออกมาเดินทางนะคะ แล้วก็งานด้วยนะ เอาเอาเรื่องการเดินทางอย่างเดียว บางคนมีแค่การเดินทางอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวกับงานก็ได้นะ หรือบางคนแบบว่าไป ไปการเดินทางครั้งนี้มันเพื่องานก็ฟังไปด้วยเลยนะคะ การเดินทางนะมันจะมีอุปสรรคนะคะ ระวังคนขัดแข้งขัดขาหรือระหว่างทางเนี่ยอาจจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ แต่ว่าเดินทางไปครั้งนี้นะ คุณจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะนะ หรือว่าท่านใดที่ตกงานอยู่นะคะ คุณจะได้ข่าวเกี่ยวกับงานนะคะอ่า จะได้ข่าวเกี่ยวกับงานแหละนะ จะได้อ่ามันจะได้งานนะนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องฟันฝ่านิดนึงต้องบุกต้องลุยนิดนึงนะคุณนะ มันไม่ได้ได้มาง่าย ๆนะคะนะ เหนื่อยนิดนึงนะคะนะ หรือว่ามีผู้สมัครมีแคนดิเดตเยอะมากๆ คุณต้องไปสู้ไปแข่งกับเขานะคะ แต่ถ้าได้แล้วดีมั่นคงมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับงาน หรือเอาเอาคนที่มีงานประจำอยู่ดีกว่า คนที่มีงานประจำอยู่นะคะ อาจจะต้องมีการอ่า มีจะต้องแบบว่าไงอ่ะจะต้อง active อะค่ะในในช่วงวันที่ยี่สิบสามเนี้ยคุณจะต้องมีมีการ active ของงานงานของคุณนะนะคะนะแล้วจะต้องระวังเรื่องของทีมนะคะ ให้ระวังเรื่องของทีมงานที่ไม่เป็นไปในไม่เป็นไปทิศทางเดียวกัน มีความขัดแย้งนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือมีความแบบว่าไม่เห็นเห็นไม่ลงรอยกัน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ แต่ว่าดิฉันว่าคุณน่ะผ่านมันไปได้แหละนะ เพราะสุดท้ายเป็นสามไม้เท้าก็คือว่าคุณจะได้ขยับขยายนะคะนะขยับขยายงานนี้มันจะโตขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องงานถามว่าดีไหมดีแหละ แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะพูดง่ายๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือการเดินทางค่ะมันจะมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆอะแต่คุณจะผ่านไปได้นะ โอเคค่ะ ไปต่อต่อไปที่คนวันอ่ะดูในกรณีคนตกงานก่อนคนตกงานว่างงานจะได้งานเด้อแต่มันจะได้แบบ มีอุปสรรคอ่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณผ่านน่าจะผ่านไปได้แหละนะถ้าคุณอยากได้มันด้วยเนี่ย คุณจะต้องสู้แน่ๆนะคะ ต่อไปขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัสหนึ่งใบ เนี่ย ออกมาเครียดนะคะ กังวลนะ เครียดไม่ผิดกังวลไม่ผิด ถ้าสมมติว่าคุณจะไปสัมภาษณ์งานแล้วคุณกังวลคุณได้เตรียมตัวให้มันดีนะคะ ก็อาจจะมีความเครียดความปวดหัวนิดนึงนะคะ ก็พกยาพาราไปด้วยถ้าไป ถ้าไปสัมภาษณ์นะ อันนี้ คือไงอ่ะ คือให้คุณเตรียมตัวให้ดีๆแล้วกันนะคะ จะได้มีความมั่นใจเนาะนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะ ไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ขอสามใบค่ะ หนึ่งไม้เท้าออกมานะคะ เด็กถือถ้วยก็ออกมานะคะ สิบดาบก็มาด้วย มาทำไมเนี่ยสิบดาบจะดีอยู่แล้วเชียว อ่ะมาดูกันนะคะ ว่าเขาว่าไงบ้างนะสำหรับไพ่สามใบนี้นะคะไพ่ชุดนี้นะเขาบอกว่าคุณนะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ในชีวิตเลยช่วงนี้นะคะนะมีความมั่นคงเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนถ้ามองเป็นเรื่องของความรักเนี่ยรักเก่าอาจจะหวนคืนมาก็ได้นะคะ นะแล้วก็ในส่วนของเด็กถือถ้วยนะคะ ก็อาจจะบอกพบรักพบเจอกับคนที่เป็น อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือว่า อ่าถ้าไม่ใช่คนอายุน้อยกว่า คือคนที่มีอุปอุปนิสัยลักษณะคล้ายเด็กนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือ คุณอาจจะได้พบโชคก็ได้นะคะ มีบริวารนำโชคนำลาภมาให้คุณนะคะนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันจบที่สิบดาบให้ระวังเรื่องของความทุกข์นะคะ หรือว่าอุบัติเหตุเพศภัยอ่าความ เรียกว่าอะไรความความไม่สบายใดๆด้วยต้องระวังรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่ามัวแต่ดีใจได้โชคได้ลาภมานะคะนะ ขอไพ่ทักพิเศษดีกว่าวันศุกร์อ่าสุดท้าย The Sun คุณขา นี่ใครรอบุตรจะได้ลูกเด้อนะ ใครรอบุตรจะได้ลูกนะคะใครรออยากใครใครอยากท้องจะได้ท้องนะให้ไปคอยดูดูแลครรภ์ให้ดีตรวจครรภ์ให้ดีๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่า ถ้าวันที่ยี่สิบสามเนี้ยคุณพบเจอเรื่องไม่ดีใดๆนะแต่คุณอ่าไพ่เขาทักมาว่าคุณจะได้ The Sun เนี้ยคือทุกอย่างมันจะคลี่คลายเป็นดีนะคะนะในในไม่ช้านะคะแสงสว่างมันมาความมืดหรอมืดนักหรอนี่แสงสว่างมาโป๊ะจบหายมืดเลยอย่างนี้นะคะโอเคค่ะต่อไปดูให้คนวันเสาร์บ้างเด้อ คนวันเสาร์ขอสามใบนะคะวันที่ยี่สิบ สามนี้นะได้ห้าถ้วยใบแรก ได้ Empress The Empress นะคะใบที่สองนะ ใบที่สามได้เป็น Seven of Cups นะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์ที่ผ่านมามีความทุกข์ความกังวลใจคอตกๆเนาะดาวนะคะไม่ค่อยสดชื่นร่าเริงสดใสเท่าไหร่นะคะเนาะรู้สึกว่าอมทุกข์นะคะไพ่ใบห้าถ้วยเนี่ยคืออมทุกข์อะนะ แล้วก็ในส่วนของอวันที่ยี่สิบสามเนี้ยนะเขาบอกว่าคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติมากขึ้นนะคะได้รีแลกซ์นะคะนะหรือว่าเขาบอกว่าความเป็นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอุดมสมบูรณ์ดีนะคะใครทำเรื่องการเกษตรเลือกสวนไร่นาจะให้ผลดีนะคะใครทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมวิตามินใดๆเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะคะหรือว่าเกี่ยวกับแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้คุณกับคุณนะคะให้ผลผลิตที่ดีนะคะนะแล้วก็เขาบอกว่าในส่วนของวันที่ยี่สิบสามเนี้ยนะคุณมีความคิดเพ้อฝันนะคะ <laughs> เดดีมกันทั้งวันเพ้อเพ้ออะไรอย่างเงี้ยนะนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้มันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้หรอกก็คิดไปก่อนถ้าคิดแล้วมีความสุขก็คิดไปนะคะประมาณนี้นะแต่ถ้าคิดอะไรแล้วมันทุกข์ก็อย่าไปคิดเลยนะคะ อ่ะขอไพ่ทักพิเศษคนวันเสาร์ไพ่อยากบอกอะไรอ้าวคุณจะได้งานนะคุณคะหรือได้โอกาสใหม่ๆนะคะได้ความมั่นคงนะคะเข้ามานะ ไพ่ทักพิเศษอันเนี้ยได้แน่ๆนะนะคะเขาจะบอกว่าเรื่องการงานหรือว่าความมั่นคงจะดีขึ้นมากๆเลยจะได้โอกาสพิเศษนะคะแบบเทวดาจัดสรรให้ เลยนะประมาณนี้นะคะดีเลิศนะคะโอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งกดไว้นะเดี๋ยวเรามีไลฟ์สดใน YouTube เร็วๆนี้แล้วนะคะจะได้เข้ามาดูดวงฟรีกันเลยนะคะมาแอบเจ้านายมาดูกันได้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ช่วยแชร์ให้มั่งนะนะคะจะได้เป็นกำลังใจเนาะให้เราได้ทำ YouTube ให้คุณดูต่อๆไปนะคะเราจะได้ไม่ท้อนะคะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับท่านที่ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราแล้วนะคะขอบคุณมากๆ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 ขอให้รวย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 เฮงๆปังๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ